เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ดอกเตอร์สุมิตรา จรดโรจน์กุล ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติ และ ดอกเตอร์สุธี ผู้เจริญชนะชัย รองผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ พร้อมด้วยทีมนักวิจัย สวทช และหน่วยงานพันธมิตรร่วมแถลงข่าวความพร้อมการจัดการประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ สิบเก้า หรือ NAC สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิดสานพลังสร้างงานวิจัย พลิกโฉมเศรษฐกิจและสังคมไทยด้วย บี ซี จี Implementation จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี
ก็จะมีการจัดงานประชุมวิชาการประจำปีของ สวทช นะครับ เป็นงานใหญ่ที่เอาผลงานมานำเสนอ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน ให้ภาคอุตสาหกรรม อาจารย์ นักวิชาการได้มาเห็นผลงานของ สวทช ครับ ปีนี้เราเน้นในเรื่องของ บี ซี จี Implementation ก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยกันยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ ขณะเดียวกันลดความเหลื่อมล้ำ และสามารถที่จะนำมูลค่าเพิ่มมาให้กับประเทศ สร้างความยั่งยืนลดการนำเข้า และที่สำคัญที่สุดคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะไปลดการทำลายธรรมชาติได้อย่างไร อยากที่จะเชิญชวนให้มาร่วมงานกันครับ
สำหรับงาน NAC สองพันยี่สิบสี่ พร้อมนำเสนอศักยภาพด้านวทน ของ สวทช ผ่านผลงานวิจัยทั้งในรูปแบบการจัดประชุมสัมมนามากกว่า สี่สิบ หัวข้อ การจัดนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยมากกว่า ห้าสิบ ผลงาน และการจัดกิจกรรมเปิดบ้าน Open House
ในช่วงงานก็จะ Open House ให้หลายๆแลบเนี่ยเปิดให้คนเข้าไปดูได้ว่านักวิจัยทำงานในห้องแลบเป็นอย่างไร เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้เป็นอย่างไรบ้าง ก็อยากที่จะเชิญชวน อยากจะให้มาเห็นการปฏิบัติการของนักวิจัยใน สวทช อยากที่จะให้มาเห็นผลงานที่เอาไปใช้ประโยชน์จริงแล้ว และผลงานที่กำลังจะเอาไปใช้ประโยชน์จริง
ภายในงานแถลงข่าวยังมีการนำเสนอตัวอย่างนิทรรศการผลงานวิจัยเด่นจาก ห้า ศูนย์วิจัยแห่งชาติประกอบด้วยต้นแบบวัคซีนป้องกันโรคระบาดในสุกรโดยศูนย์ไบโอเทคชุดตรวจคัดกรองติดตามโรคไตเรื้อรังและภาวะแทรกซ้อนโรคเบาหวานเชิงคุณภาพโดยศูนย์นาโนเทคแพลตฟอร์มการจัดอาหารสำหรับนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครโดยศูนย์ เน็กเทค Looky Waste Application ตรวจสอบปริมาณขยะอาหารและบรรจุภัณฑ์อาหารโดยศูนย์ เอ็ม เทค และ เอ็น แพด น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าชีวภาพชนิดติดไฟยากโดยศูนย์ เอ็น เทค
ไฮไลท์ของงานนะคะ เราก็จะมีทั้งในเรื่องของสุขภาพและการแพทย์ ก็จะมีเรื่องของชุดตรวจโรคไต วัคซีนสำหรับสัตว์นะคะ วัคซีนสุกร มีงานทางด้านของ Looky Waste นะคะ ที่จะประเมินขยะอาหาร นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ เอ็น แพด น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าชีวภาพแบบติดไฟหญ้า นอกจากนี้นะคะเรายังจะมีเรื่องของ ซี แบม ด้วยเรื่องของพลังงานด้วยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายๆหัวข้อเลยนะคะ หรือว่าเรื่องของการผลิตสมุนไพรเพื่อที่จะเป็นสารสกัดมูลค่าสูง เอาไปใช้ในเรื่องของสุขภาพและความงามได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอตัวอย่างความสำเร็จของบริษัท Deep Tech Startup ไทย ที่ได้รับการสนับสนุนธุรกิจและการต่อยอดนวัตกรรม จากการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
เราอยากจะนำเสนอวิธีการสานพลังร่วมกับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับแหล่งทุนต่างๆนะครับนอกเหนือศูนย์แห่งชาติเราก็ยังมีกระบวนการในการเชื่อมโยงกับธุรกิจและอุตสาหกรรมผ่านศูนย์ Connext ของสวทช.เราเองครับก็ขอเชิญชวนอีกครั้งครับ
ภายในงาน เอ็น เอ ซี สองพันยี่สิบสี่ ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเยาวชน และ เอ็น เอ ซี Market ตลาดสินค้านวัตกรรม และสินค้าชุมชน ผู้ที่สนใจงาน เอ็น เอ ซี สองพันยี่สิบสี่ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอ็น เอ ซี